เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านพิเชษฐ์ ปานพงศ์ กระผมในนามคณะกรรมการโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ในวันนี้ ด้วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดให้จังหวัดภูเก็ตดำเนินงานจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ได้กำหนดไตรมาสละ1 ครั้ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรที่มีปัญหาด้านการเกษตร ในพื้นที่สามารถเข้าถึงการบริการทางวิชาการ และการได้รับการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรแบบครบวงจร โดยบูรณาการร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการให้บริการและแก้ไขปัญหาทางด้านการเกษตรร่วมกัน และพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกร ให้สามารถทำการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกษตรกรได้รับบริการอย่างรวดเร็วทั่วถึงครบถ้วนในคราวเดียวกัน ปีงบประมาณพ.ศ. 2565 จังหวัดภูเก็ตได้กำหนดการดำเนินงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารครั้งที่ 3 ในวันพุธที่ 11 พฤษภาคม 2565 ณ บริเวณสวนศรีภูวนาถ หมู่ที่ 1 ตำบลวิชิต อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต โดยได้รับพิจารณาคัดเลือกตำบลวิชิต อำเภอเมืองภูเก็ต เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีการผลิตสินค้าที่สำคัญ ได้แก่มะพร้าว พืชผัก การปศุสัตว์ การประมง การแปรรูป และการสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตร ซึ่งเทศบาลตำบลวิชิต มีแนวทางที่จะส่งเสริมการพัฒนาสินค้าเกษตร โดยจัดทำเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสาน มีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ปศุสัตว์ พืชปลอดภัย เป็นตัวอย่างให้แก่เกษตรกรและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19
ท่านเกษตรจังหวัด ท่าน เกษตรและสหกรณ์จังหวัด ท่านสหกรณ์จังหวัด ท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทาน ท่านผู้อำนวยการพัฒนาที่ดิน ท่าน ช่องมาศ สกุลประดิษฐ์ ปลัดอาวุโสของ เมืองภูเก็ต ท่าน รักษาการประมงจังหวัด ท่านประกันสังคม ท่านปศุสัตว์จังหวัด ท่านพาณิชย์ ท่านผอ.สพรที่ 21 ท่าน พลังงานจังหวัด ครับ ตรวจหัวหน้าตรวจบัญชีสหกรณ์ นะครับแล้วก็ รวมทั้งผู้แทนของหน่วยงาน นะครับทั้งศูนย์วิจัย ศูนย์ รวมทั้ง ปฏิรูปที่ดินจังหวัดนะครับวันนี้ก็หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ถือว่ามากันครบ รวมทั้งหน่วยงานที่เป็นพันธมิตร คือหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานก็มากันนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเกษตรจังหวัด ที่ได้จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการจัดครั้งที่3จากทั้งสิ้นทั้งหมด4ครั้ง นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการให้บริการแก่พี่น้องเกษตรกร นอกพื้นที่ ทั้งในเรื่องของ การ ดูแล แก้ไขปัญหาที่เกิดจากการเกษตรทั้งเกษตรพืช เกษตรสัตว์เกษตรปศุสัตว์ นะทั้ง3ด้านรวมทั้งเรื่องของ การ ให้คำปรึกษา ในเรื่องของ ปัญหา ที่เกิดขึ้นไม่ว่าปัญหาศัตรูพืชปัญหาเรื่องของปุ๋ยเคมี ปุ๋ย เกษตร ปุ๋ย อินทรีย์ นะ รวมทั้ง การให้บริการอย่างอื่นที่ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรได้จัดให้มีวันนี้ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมนะเนื่องจากว่า ช่วงเช้าขึ้นมานี่ฝนตกตั้งแต่เช้านะฮะ